คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีบางอย่างจ้องมองอยู่ในความมืด คลิปเหล่านี้อาจเป็นคำตอบ 9 คลิปที่โคตรหลอนที่ถูกบันทึกไว้โดยบังเอิญ ทั้งเสียงปริศนา เงาที่เคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ และเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอธิบายได้ บางคนแค่ดูก็ขนลุกไปทั้งตัว เตรียมใจให้ดีก่อนที่สิ่งที่คุณเห็นอาจจะตามกลับมาด้วย การปรากฏตัวในป่าลึก อาลัม และคิสุริโย จากช่องเบดาอาลัมบรีวอน เข้าไปในป่าที่เชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับสิงสถิตอยู่ หลังจากคิสุริโยทำพิธีกรรม ก็ปรากฏร่างหนึ่งขึ้นมาแล้วหายไป เมื่อคิสุริโยพยายามเรียกอีกครั้ง ร่างนั้นก็ปรากฏตัวขึ้น และพวกเขาพยายามสื่อสารด้วย
Apa ki?
Jelas, Lam? Jelas, Lam?
Allahu Akbar.
Su, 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 su. Jelas, Lam? Jelas? Hah?
Allahu Akbar, jelas sih, jelas sih.
Jelas? Dia mencari ini, Lam. Makanya waktu les tadi kan dia nggak berani madep. Sekarang dia berani. Karena dia mencari ini. Ini Lam.
Ih.
Lam, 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 lam.
Oh iya.
Manut karo aku. Kono wae. Manut karo aku.
Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah.
Lebih dekat lagi. Manut kowe. Manut karo aku ya. Pengen golek iki to. Manut. Terus belum?
Iya, oke. Aku bantu. Oke.
Bener tadi aku ngomong tuh. Mukanya rusak.
Kata mencang bayi.
Tak durunge aku njaluk ngapura karo sampean. Ya. Njaluk ngapura. Tapi sebab aku rene.
พิธีกรรมเรียกวิญญาณในป่าลึกสำเร็จลงด้วยการปรากฏตัวของร่างลึกลับที่เคลื่อนไหว และตอบสนองต่อการสื่อสารของผู้ทำพิธี นี่อาจเป็นครั้งแรกของใครหลายๆคน การทำคุณไสยของประเทศอินเดีย โดยการนำรูปยัดเข้าไปในปากปลาสวาย พร้อมกับทำพิธีกรรมบางอย่าง โดยมีกระดูกลูบหัวปลาสวาย พร้อมกับปล่อยปลาสวายลงน้ำเป็นอันเสร็จพิธี และนี่คือ มนต์ดำอินเดีย เป็นเรื่องราวต่อเนื่องจากเหตุการณ์ก่อนหน้า ที่นักล่าผีหนีตายจากร่างดำตาแดงที่ไล่ตาม เขากลับไปที่เดิมในวันรุ่งขึ้นเพื่อพยายามสื่อสาร และร่างนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งทำให้เขาตกใจวิ่งหนี เขาได้ยินเสียงหัวเราะและเห็นร่างดำนั้นอย่างชัดเจน บทสรุป
Jelas ya tadi tuh ada suara ketawa di sebelah sana ya teman-teman. Saya nggak mau terlalu berisik karena biar teman-teman dengar juga. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ini apa ya? Allah Akbar. La ilaha illallah. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. La ilaha illallah. Kelihatan gak? Ini sosok hitam. Allah Akbar. Allah. Kemana tadi? Kemana tadi sosoknya? Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Tadi kelihatan jelas banget sih. Allah Akbar. Apa itu? La ilaha illallah. Allah Akbar. Allah Akbar. Itu sosok yang tadi. Bismillahirrahmanirrahim.
การกลับไปยังสถานที่เดิมเพื่อเผชิญหน้ากับร่างดำตาแดงที่เคยไล่ตาม นำมาซึ่งการปรากฏตัวอีกครั้งของมัน พร้อมกับเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกที่ตอกย้ำความน่ากลัว
เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อหญิงสาวคนหนึ่งถูกกุนติลหัสเข้าสิง ร่างกายของเธอแปรเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ บ่งบอกถึงการเข้าครอบงำของวิญญาณชั่วร้าย ความหวังเดียวของเธอคือการช่วยเหลือจากแม่หมอผู้ทรงอาคม ซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้ายในการขับไล่พลังงานด้านมืดนี้ แม่หมอจะใช้ความรู้และคาถาอาคมที่สืบทอดกันมา เพื่อปลดปล่อยหญิงสาวจากพันธนาการของกุนติลหัส นำแสงสว่างและความสงบกลับคืนมาสู่เธออีกครั้ง
กลุ่มคนเข้าไปพิสูจน์ความเฮี้ยนในป่าที่ร่ำลือว่ามีวิญญาณลอยได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านไสยศาสตร์ของพวกเขาทำพิธีเรียก และก็ปรากฏร่างหนึ่งขึ้นมาจริงๆ เมื่อเข้าไปดูใกล้ๆ พบว่าเท้าของร่างนั้นลอยอยู่เหนือพื้นดิน
Oh, mambu nih.
Tahan, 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 tahan.
Ngambang.
Tahan, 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 tahan. Tahan, tahan. Kalian tahan, kalian tahan. Ya. Kita matiin, kita matiin.
Mana Pi? Benar-benar luka bakar semua, Mas.
Kita matiin, kita matiin.
Allah Akbar.
Mati ya.
Allah. Apa Mas?
Kelihatan semua ya.
Masya Allah. Ngelasnya kalau nang, Masya Allah. Masya Allah.
Udah,
Aku dapat mandi
Udah ya, udah ya.
Cukup ya?
Udah ya, cukup ya, cukup ya.
Cukup ya?
Tak turunin ya.
Cukup ya teman-teman ya, cukup ya.
Ngelas ya. Di, matiin aja, Bi.
Kenapa Mas?
Samping, Bi. Samping, Bi.
Hah?
Matiin aja.
Samping?
Oh, matiin aja ke samping. Matiin aja ke samping. Matiin aja ke samping.
การพิสูจน์ความเฮี้ยนในป่าที่ร่ำลือว่ามีวิญญาณลอยได้ สิ้นสุดลงด้วยการปรากฏตัวของร่างที่ลอยอยู่เหนือพื้นดินอย่างน่าอัศจรรย์
คลิปนี้มีอะไรแปลกๆในน้ำครับ นักตกปลาสองท่านนี้ขับเรือมาตีเหยื่อปลอม เจอหมายเด็ดก็เลยเหวี่ยงเหยื่อเข้าไปใต้ถุนบ้าน แต่ในขณะที่เขาเกาะเหยื่อกลับมาครับ มีเงาดำที่อยู่ใต้น้ำวิ่งสวนออกมาครับ หลายๆคนก็บอกว่าเป็นปลานั่นแหละ แต่อีกหลายๆคนก็บอกว่ามันไม่เหมือนปลานะ มันคล้ายๆกับผีพราย
สำหรับคนที่ไม่เคยเจอก็บอกงมงาย แต่ถ้าคนที่เคยเจอก็บอกว่านี่อาจจะเป็นผีพรายที่พวกเขาเคยเห็นครับ
ชาวบ้านคนหนึ่งมักเจอเรื่องแปลกๆในบ้านของตนเอง จนกระทั่งคืนหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาเพราะเห็นร่างสีขาวอยู่หลังหน้าต่าง ปรากฏว่าเป็นร่างคล้ายผีปอจงยืนจ้องมองเข้ามา ค่ำคืนอันเงียบสงบในบ้านกลับกลายเป็นความหวาดผวา เมื่อร่างสีขาวคล้ายผีปอจงปรากฏตัวขึ้นหลังหน้าต่าง จ้องมองเข้ามาอย่างน่าขนลุก
กลุ่มนักเรียนกำลัง live stream ในโรงเรียนโดยไม่รู้ตัวว่ามีเงาดำที่มีดวงตาเรืองแสง แอบมองอยู่ข้างหลัง เงาดำนั้นขยับและหายไปเป็นบางครั้ง แต่กลุ่มนักเรียนก็ไม่ทันสังเกตเห็น
Gua nggak yang ah dangdutnya. Random banget anjing. Start lagi. Parah. Parah. Gua nggak yang ah dangdutnya. Kita dangdutan aja kayaknya ya.
การ live stream ของกลุ่มนักเรียนในโรงเรียน ถูกจับตาดูโดยเงาดำปริศนาที่มีดวงตาเรืองแสง ซึ่งเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลัง โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว
มีการกล่าวถึงว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง บ้านหลังเดิมถูกเผาพร้อมกับผู้คนข้างใน จากนั้นบ้านหลังปัจจุบันถูกสร้างขึ้นบนรากฐานเก่าของบ้านที่ถูกเผา เชื่อกันว่านี่คือสาเหตุของกิจกรรมอาถรรพ์ที่รุนแรงในบ้านหลังนี้ ซึ่งทำให้ชาวบ้านย้ายออกจากบ้านไปนานแล้ว เนื่องจากทนอยู่ไม่ได้
ทันทีที่คุณเดนิสก้าวเข้าสู่ความมืดมิดของบ้านร้าง เขาก็เริ่มการสำรวจพร้อมกับอุปกรณ์ EGF ที่ส่องสว่างนำทางในความมืดมิดอันน่าขนลุก ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระทึกใจ เมื่อเขาพยายามสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น ด้วยคำถามที่เจาะลึกถึงความลี้ลับ มีใครอยู่ที่นี่ไหม ทันใดนั้นบรรยากาศก็เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของสีบางอย่างปรากฏขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ แม้จะยังไม่ทราบที่มา คุณเดนิสยืนยันว่ากับดักยังคงปิดอยู่ เพื่อให้ผู้ชมได้สัมผัสประสบการณ์ความลี้ลับทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างเต็มตา และแล้ว เสียงฝีเท้าปริศนาก็ดังขึ้น ราวกับมีบางสิ่งกำลังวิ่งผ่านไปในเงามืด
Здесь кто-нибудь есть из мира духов? Цвет поменялся.
Блядь. Испугался. Ловушку пока не включаю, чтобы показать вам всю активность, которая происходит в этом доме. Кто-то пробежал. Что это? Нифига себе. Тут кто-то бегает. Ловушка моя.
คุณเดนิสจุดประกายการสนทนากับสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ อะไรทำให้พวกคุณอยู่ที่นี่ เขาถาม เสียงตอบกลับมาแผ่วเบาแต่ชัดเจน เราไม่รู้ ความรู้สึกเย็นยะเยือกเริ่มคืบคลาน เมื่อวิญญาณเผยว่าพวกเขาคือสามชีวิต สามี ภรรยา และลูกชาย คุณเดนิสพยายามประติดประต่อเรื่องราว พวกคุณถูกเผาในบ้านหลังนี้หรือเปล่า
Что вас здесь держит?
Мы не знаем. Нас здесь трое. Я, моя жена и наш сын.
Вас троих сожгли в этом доме?
Нет, не в этом доме.
Да, я не так сказал. Их же сожгли в доме, который стоял до этого. А уже на этом построили, на старом фундаменте уже построили новый дом.
คุณเดนิสได้ก้าวเข้าสู่บทบาทสำคัญ เขากล่าวถ้อยคำที่เปี่ยมด้วยความตั้งใจอันแน่วแน่ว่า จะช่วยวิญญาณเหล่านั้นให้พ้นจากพันธนาการแห่งอดีต ราวกับได้รับฟังเสียงตอบรับ ใช่ที่แผ่วเบากลับมา ยิ่งจุดประกายความหวังให้แก่เขา ไม่รอช้า คุณเดนิสเปล่งถ้อยคำชี้นำ ดุจประทีปส่องทางให้แก่ดวงวิญญาณที่หลงทาง จงมองเห็นแสงสว่างนั้น และมุ่งไปสู่แสง คำกล่าวนี้ไม่เพียงแค่เป็นการสื่อสาร หากเป็นการเชื้อเชิญให้ดวงวิญญาณที่ถูกจองจำได้ปลดปล่อยพันธนาการ ก้าวข้ามความมืดมิดไปสู่การพักผ่อนชั่วนิรันดร์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง และความตื่นเต้นว่า ความพยายามของเขาจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่
Я помогу вам. Вы слышите?
Да.
Вы сейчас увидите свет. Идите на этот свет. Вы здесь? Вы здесь? Все, похоже, у меня все получилось. Ловушка сработала. ПГФ тишина, и кажется, у меня получилось освободить души с этого дома.
ในที่สุดช่วงเวลาแห่งความจริงก็มาถึง คุณเดนิสถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความคาดหวังว่า วิญญาณยังคงสถิตอยู่หรือไม่ และในห้วงเวลาแห่งความเงียบงันที่รอคอยคำตอบนั้น คุณเดนิสก็เชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่า เขาได้ทำภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้สำเร็จแล้ว กับดักแห่งความเงียบถูกกระตุ้นขึ้น ซึ่งหมายถึงอะไรนั้นยังคงเป็นปริศนาที่น่าติดตาม และคุณเดนิสก็ประกาศก้องอย่างมั่นใจว่า เขาสามารถปลดปล่อยวิญญาณเหล่านั้น ให้เป็นอิสระจากบ้านหลังนี้ได้ในที่สุด
เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่ไม่มีใครลบล้างได้ บางคลิปยังหาคำอธิบายไม่ได้จนถึงวันนี้ และบางวิญญาณอาจกำลังจ้องมองคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้ ถ้าอยากรู้ว่าจะยังมีอะไรน่ากลัวกว่านี้อีกไหม ฝากติดตามเอาไว้ให้ดี เพราะความหลอนยังไม่จบแค่นี้